มาทุกคนเปิดร้านกันดีกว่า มึงก็ให้โอกาสกูเปิดร้านก่อนปิดประตูปิดประตูปิดประตู มันหายไปยัง โอเคเหลือแต่ลูกค้า เราจำเป็นต้องรับออเดอร์นะ สวัสดีค่ะ ตกใจหมดนี่ ขออภัยในคำหยาบโอเค มันไปแน่แล้วนะ มารอลูกค้าคนที่สอง มันกออยู่ที่หน้าต่างทุกคนเห็นไหม Oh my god แล้วลูกค้าก็มาเดี๋ยวนะเช็คกล้องแป๊บ ลูกค้าทำไมเหลือแต่โครงกระดูกในกล้อง นี่มัน โดนผีหลอกซ้ำซ้อนอะไรวะเนี่ย ใครแม่งเลือกตั้งร้านทำเลนี้วะแม่งโคตรสิ้นคิดเลย โอเค ลูกค้าคนอุ้ยลุง ลุงแกน่าสงสารนะแกพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูดิ แต่ก็นะ อย่างน้อยก็เจอคนละวะ ไอเราก็ใจบุญด้วยสิ เดี๋ยวหนูทำให้นะคะเคบับของลุงใกล้ได้แล้วนะ นี่ค่ะ เอาไปเลย <laughs> นี่ของคุณค่ะ <laughs> ฮะ ภาษาอะไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะลุง แกเป็นคนแก่อะทุกคน ฮะ ขึ้นมาได้ไงอะหรือว่าลุงเมื่อกี้ เฮ้ยลุงเมื่อกี้เป็นผีเหรอ วันวันๆโดนแต่ผีหลอกโอ้ยเนาะไหนแล้วคนนี้อะเป็นคนจะเฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมแล้วฟังนะ ได้ยินปะเสียงเด็กอะเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บนะขอเช็คกล้องแป๊บขอเช็คกล้องแป๊บเนี่ยทุกคน เห็นชัดมาก ทุกคนเห็นหน้าเด็กที่อยู่ข้างหลังหัวเขาปะ น่ากลัว ไปค่ะใบขอลาออก